การ์ตูน Lovely Sakura ตอนองค์หญิงแวมไพร์กับองค์ชายเทพปักษา EP ที่ 11 แจ้งทุกคนก่อนว่าสำหรับตอนจบของเรื่องนี้พี่จะยกยอดไปในสัปดาห์หน้านะคะ เนื่องจากพี่ได้แจ้งหยุดไว้ในโพสต์ชุมชนแล้วว่าพี่ต้องย้ายกลับบ้านต่างจังหวัดค่ะ ท่านวาราระวังตัวนะคะ
นี่แกเป็นใครกัน ทำไมต้องเข้ามาขวางพวกฉัน <laughs> แม่สาวน้อยแวมไพร์ข้าไม่ได้คิดจะเข้ามาขวางเจ้าอย่างเดียวหรอกนะ
พลังแบบนี้นี่เจ้าเป็นปีศาจจิ้งจอกที่มีวิชาเวทติดตัวมาด้วยงั้นสินะ
นางปีศาจจิ้งจอก เจ้าต้องการอะไรกันแน่ สิ่งที่ข้าต้องการมีเพียงอย่างเดียว คือความพินาศของพวกตระกูลแวมไพร์อย่างเจ้า
หน่อย ฝันไปเถอะ ถ้าคิดจะมาทำร้ายท่านวาราของข้า
อ๋อ เจ้านี่เองที่สลับตัวข้ากับยายธิดาแฟรี่นั่น <laughs> ใช่แล้ว และวันนี้ข้าก็จะทำการสังหารเจ้าซะ หากต้องการแบบนั้นทำไมไม่จัดการข้าตั้งแต่ตอนที่ข้ายังเป็นเด็กล่ะ เพราะมันง่ายเกินไปนะสิ ราชาทีอาถึงแม้ว่าเจ้าตาย เขาจะมีองค์หญิงใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ สู้ทำให้สับสนวุ่นวายเล่นแบบนี้ดีกว่า สนุกกว่ากันเยอะ
อย่าไปคุยกับมันเลยค่ะ ให้ข้าจัดการดีกว่า
พวกเจ้าคิดว่าปีศาจจิ้งจอกที่เก็บความแค้นเอาไว้อย่างข้าจะไม่ได้ฝึกฝนวิชาเลยหรือไง นางจิ้งจอกข้าไม่รู้หรอกนะ ว่าเจ้าแค้นอะไรพ่อของข้า ถึงเจ้าจะหลบเก่งแค่ไหน เจ้าก็ไม่ชนะหรอก เอาล่ะ มาเป็นเหยื่อของข้าดีกว่า
ระวังนะคะท่านวารา อย่าเพิ่งประเมินมันต่ำไป
องค์หญิงแวมไพร์เจ้าเคยได้ยินไหมว่าน้ำนิ่งย่อมไหลลึก โอ๊ยน่ะนี่มันพลังอะไร ทำไมมันถึงได้ร้อนเทียบเท่ากับแสงอาทิตย์แบบนี้
ไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมคะท่านวารา มันหายไปแล้วค่ะ ข้าว่าเราต้องรีบไปที่ปราสาทของราชาแวมไพร์นะคะ อยู่ด้านนอกแบบนี้ไม่ปลอดภัยเสียแล้ว
เจ้าพวกผู้ร้ายปากแข็งข้าถามว่าเจ้าสลับตัวลูกข้าเพื่อเหตุอะไร
ใช่ ทำไมพวกแฟรี่อย่างเจ้าถึงได้แกว่งเท้ามาหาเซียน
ราชาและราชินีแวมไพร์จะให้พวกข้าบอกท่านกี่ครั้งกันว่าพวกข้าไม่รู้เรื่อง
ท่านทั้งสอง ท่านพ่อท่านแม่ของเราไม่รู้เห็นเรื่องนี้จริงๆ
ปล่อยพวกข้าซะ
ได้ ไม่ว่าจะทำอย่างไร พวกเจ้าก็ไม่ยอมปริปากพูดออกมาสินะ
โทษของพวกเจ้าคือจะต้องเป็นอาหารอันโอชาของข้า <laughs> วันนี้ข้ามีความสุขจริงๆ
ไม่นะ พวกท่านทั้งสอง ได้โปรดเมตตา ปล่อยพ่อแม่เราไปก็ยังดี
ท่านพ่อท่านแม่เพคะ ลูกกลับมาแล้ว
วารา เจ้าคือวารา ลูกของแม่สินะ
<laughs> ช่างน่ายินดีจริงๆที่ลูกของพ่อกลับคืนมาสู่ราชวังแวมไพร์ของเรา
ต่อไปนี้แม่จะไม่ให้ใครมาทำอะไรลูกได้อีก หยุดนะ พวกเจ้าแวมไพร์ปล่อยครอบครัวแฟรี่ซะ ไม่อย่างนั้นข้าก็จะไม่เกรงใจอีกต่อไป
ท่านอาคินจริงๆด้วยโชคดีเหลือเกินที่ท่านไม่ได้เป็นอะไรจากการต่อสู้
ข้าจะมาพาองค์หญิงมินนี่และครอบครัวของเธอกลับไป
มันไม่ใช่องค์หญิงลูกของข้าอีกต่อไปแล้วพวกเทพปักษาเข้ามาแสอะไรด้วย
ทำไมถึงฟันมันไม่เข้า
ข้าคือราชาทีอาราชาแห่งแวมไพร์ผู้ยิ่งใหญ่ยังเร็วไป100 ปีข้าคิดจะมาต่อกรกับข้า
ท่านอาคิน ปล่อยท่านอาคินนะ
ลูกวาราขอถวายการเคารพท่านพ่อท่านแม่อย่างเป็นทางการเพคะ
ลูกพ่อเจ้าคิดเห็นอย่างไรกับพวกนักโทษพวกนั้น
ลูกคิดว่าในเมื่อพวกมันไร้ประโยชน์มันก็ควรจะเป็นอาหารอันโอชะของพวกเรา
ต้องอย่างนี้สิ องค์หญิงแวมไพร์ของแม่
แต่สำหรับชายที่ข้ารักข้าจะเจรจาเป็นครั้งสุดท้ายถ้าไม่ยอมอ่อนข้อพวกมันก็ไปรักกันในภพภูมิหน้าซะเถอะ
ฮ่าฮ่ายอดเยี่ยมลูกวารา
ท่านพ่อท่านแม่ ในที่สุดพวกเราก็ได้กลับมาอยู่ร่วมกันสักที
พ่อดีใจจริงๆลูก ไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้
มินนี่ของแม่กวนเอ้ยกวนมานะลูกนะ
พวกเราจะต้องพยายามหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ ไม่ต้องกังวลไปนะองค์หญิงมินนี่ เราอยู่ด้วยทั้งคน ไม่ว่ายังไง เราก็จะหาวิธีพาทุกคนออกไปให้ได้ แต่เราคงจะมีเวลาไม่มากนักหรอกท่านอาคิน เรารู้จักราชาแวมไพร์และราชินีแวมไพร์ดี พวกเขาไม่เอาเราไว้แน่
เจ้าก็รู้ตัวเหมือนกันนี่นางศัตรูหัวใจของข้า
วารา ท่านพ่อท่านแม่ของเราน่ะ ไม่ได้ทำเรื่องนี้นะ มีใครบางคนที่แกล้งสลับตัวพวกเราต่างหาก
ข้าไม่สนใจหรอกเพราะถึงไม่มีเรื่องนี้ข้าก็อยากสังหารเจ้าอยู่แล้ว
หยุดเถอะวารา ถึงแม้ท่านจะทำยังไง จิตใจของข้าก็ยังรักแค่องค์หญิงมินนี่อยู่ดี
มันทิ่มแทงหัวใจข้าเหลือเกินท่านอคินท่านพูดแบบนี้ออกมาได้ยังไง ทั้งที่ถ้าหากท่านรักข้าข้าจะปล่อยท่านออกมาแท้ๆ
ข้าแค่พูดความจริงที่มันออกมาจากหัวใจของข้า
ไม่ นี่ข้าจะต้องเป็นคนที่พ่ายแพ้ในเกมนี้งั้นเหรอ
เฮ้ยท่านวารา ท่านเคยได้ยินหรือไม่ ในเมื่อเราไม่ได้ คนอื่นก็ต้องไม่ได้
ใช่แล้วท่านคาสันข้าจะไม่มีวันยอมให้พวกมันมีความสุขกันอย่างเด็ดขาด
คืนนี้คือคืนพระจันทร์สีเลือด ข้าว่าราชาทีอาคงจะเตรียมการเอาไว้พร้อมแล้ว
พระราชวังแวมไพร์ถูกร่ายเวทเอาไว้อย่างแน่นหนา เราคงเข้าไปไม่ได้แน่ค่ะท่านพี่
ไม่เป็นไรนะ ลูกเราจะต้องเอาตัวรอดและช่วยทุกคนได้
อคินลูกแม่ ลูกจะต้องปลอดภัยกลับมานะ
ทันทีที่พวกเราจัดการเสี้ยนหนามในคืนพระจันทร์สีเลือดแล้ว วันถัดไปก็คงจะเป็นงานอภิเษกสักที
องค์หญิงมินนี่ ฟังเรานะ เราจะต้องช่วยกันแอบแก้มัด ได้ท่านอคิน รีบเร็ว ก่อนที่เจ้าต้นเห็ดนี่มันจะดูดซึมเลือดของพวกเรา
ต้องขออภัยจริงๆที่ข้าเข้ามารบกวนเวลาสำคัญราชาทีอา
ปีศาจจิ้งจอกนี่เจ้าเข้ามาวุ่นวายในเขตของข้าได้ยังไง
เวทแค่นี้ช่างอ่อนนักทำไมข้าจะเข้ามาไม่ได้ วันนี้แหละที่ข้าจะได้สาสางบัญชีแค้นกับเจ้า
อย่างที่รู้กันว่า EP ที่ 12 EP หน้าเนี่ยเป็นตอนจบแล้ว ก็อย่าลืมติดตามชมกันในสัปดาห์หน้านะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องกันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ